สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม วันนี้ก็จะมาเปิด Box Draw นะฮะ Box Draw Spanish League Stars นะครับผม งบ หนึ่ง ล้าน จี พี นะฮะ นึกว่าจะไม่ทันซะแล้ว หนึ่ง ล้าน ทันเฉยนะครับผม งบ หนึ่ง ล้าน จี พี นะผม มา ขอดำสัก สิบ ตัว นะฮะ ฟูบาซ่า ฟูมาริดแน่นอน เปิดแพ็คนี้นะฮะ แหม เมสซี่ต้องมา เมสซี่ต้องมา เมสซี่ได้บ่อยนะ ผมได้บ่อยนะ เวลาเปิดบอลอะไรเงี้ย แต่โดไม่ค่อยมาได้แต่เมสซี่เยอะนะผม ไป หนึ่งล้าน จี พี ขอดำสัก สิบ ตัวนะครับผม ครั้งแรกจะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า สเปนนะผม สเปนิส บอลดำ อื้อหือ เดี๋ยว เท้าซ้ายเบอร์สิบห้า น่าเสียดายนะฮะ น่าจะเป็นเบอร์สิบนะ เป็นเบอร์สิบห้านะผม โอเค ลองเล่นะฮะ บาซ่ามาหนึ่ง บอลดำด้วย นะฮะ มา ครั้งที่สอง นะฮะ บาซ่า เอ้ย มา เอ สเปนอีกแล้ว น่าจะอยู่แค่ลิส เอ้ย บอลดำมาดริด อื้อหือ สองตัวติดนะฮะ เบอร์แปด โทนี่โครส นะผม สองตัวติดว่ะ เฮ้ย นะ ทำไมเปิด iconic มันไม่ได้อย่างงี้มั้งวะ นะ อืม แต่ในเกมคอนโซลมันมีแจกตำนานใช่ปะวะ ใช่ปะ มีแจกตำนานนะ แต่ผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยในเกมคอนโซล พี ซี อ่ะ ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย ว่ามันต้องทำไง บอลทองครับผม แต่เสียดายมือถือไม่แจกว่ะ แต่ก็ไม่แน่นะ เกมคอนโซลเริ่มมีตำนานเข้ามา ใน mobile อาจจะมาก็ได้ อาจจะเป็นวันพฤหัสนี้หรือ Box Draw อาทิตย์หน้า ก็มีลุ้น ก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าเกมคอนโซลหลักเนี่ย ยังมีตำนานเข้าเลยนะฮะ ยังมีตำนานเข้าแจกมาเลย เกม mobile มันต้องมีดิวะ นะผม mobile ต้องมีดิ mobile ต้องมี เราต้อง เราต้องมีลุ้น เรามีหวังนะผม มีหวังว่าตำนานจะกลับมานะผม นะฮะ ต้องมีหวังดิ วันพฤหัสนี้อาจจะเป็น บอลทอง นะฮะ พฤหัสนี้อาจจะมี Box Draw มาอีกก็ได้นะ Box Draw ตำนาน iconic หรือเปล่า ยังไง <laughs> อยากให้เป็นมาแบบ อยากให้เป็นแบบ Box Draw มากกว่านะ นะฮะ จะได้เปิดกันมันๆไปเลย จี พี เก็บกันเป็นล้านนะผม จี พี มีกันเป็นล้านนะฮะ รอ Box Draw อย่างเดียว ตำนานก็ไม่มาสักที บอลทองเอสมาดริดนะฮะ เบอร์ยี่สิบสาม ถ้ามาผมเปิดอะ เมาแม่งเลย แต่ก็มีลุ้นอยู่นะทุกคน วันพฤหัสนี้มีลุ้นฟีเจอร์ มีลุ้นตำนาน นะฮะ ผมว่านะ ที่ผมคิดนะ มีลุ้นฟีเจอร์ มีลุ้นตำนาน นะฮะ ถ้ามาก็ดีนะผม ถ้ามาก็ดีนะฮะ แต่ถ้าให้เลือกระหว่างตำนานกับฟีเจอร์ ผมว่าเลือกฟีผมเลือกฟีเจอร์มากกว่านะจริงถ้าระหว่างตำนานกับฟีเจอร์ ผมว่าฟีฟีเจอร์นะ ผมเลือกฟีเจอร์มากกว่านะฮะ อยากเปิดฟีเจอร์ ฟีเจอร์มัน มันกว่าว่ะ มา ฟีเจอร์ ฟีเจอร์นะครับผม อะไรนะ อาร์เซนอลกับสเปอร์ใช่ปะโอ้โห ช่วงนั้นหวังกันเต็มอะนะผม สเปอร์มานะเราเปิดกันเต็มนะผม สุดท้ายโดนหลอกครับผมโคนามิ นะครับผม โดนโคนามิหลอก อดไปหลายอาทิตย์เลยนะ น่าจะเกือบเดือนแล้วมั้งเนี่ย เดือนหนึ่งแล้วมั้งใช่ปะ ที่ที่ ฟีเจอร์ไม่มา แต่วันจันทร์เนี่ยแอบมีลุ้นนิดๆนะผม วันจันทร์เนี่ยแอบมีลุ้นนิดๆวันจันทร์หน้าเนี่ยแหละนะผม แอบมีลุ้นนะ ผมว่าแอบมีลุ้น แล้วแล้วแล้วไอ้ iconic moment ของวันพฤหัสนี้ก็ตามตารางที่โคนามิวางไว้ก็หมดแล้ว สุดท้ายเป็นสุดท้ายก็คือ เอ ซี มิลานใช่ปะ แต่วันพฤหัสเนี่ยยังไม่มีกำหนดการนะผม ก็ต้องรอลุ้นกันอีกนะฮะ อาจจะเป็น บาเยิร์นนะ <laughs> ผมว่านะ โอกาสเป็นบาเยิร์นสูงกันนะ ผมว่า นะ บอลทองอีกแล้วนะผม บอลทองเยอะจังวะ โอเค แต่ถ้ามาก็ดีครับผม มาก็ดีฟีเจอร์ แต่ Player of the Week เนี่ยไม่มาแน่นอน บอลยังไม่เตะไม่มี Player of the Week แน่นอนนะ แต่น่าจะเป็น Club Selection นะผม หรือจะเป็นอะไรอย่างอื่นอะที่ไม่ใช่ Player of the Week อะบอลดำครับผม แฟรงกี้ เดยองครับผม โอเค รอรอฟีเจอร์ทุกคน เก็บตังค์รอเลยฮะ เก็บทองรอเลยครับผมฟีเจอร์ฮะ อาจจะมาในเร็วๆนี้แน่นอนนะผม มาในเร็วๆนี้แน่นอนนะฮะ ขอให้มาสาธุ <laughs> ขอเหอะ มาสักทีรอจนเปื่อยแล้วเนี่ย บอลทองอีกแล้วไม่มีบอลขาวไม่ไม่มีบอลทองหรอเปล่า ไม่มีบอลทอง แต่ได้แต่ถุยบอลเงินดิ บอลเงินนะฮะไม่ใช่บอลทอง บอลทองมันมีอยู่แล้ว มา เปิดบอลกันต่อนะครับผม เปิดบอลกันต่อ อืมบอลทองนะครับผม บอลทอง บอลดำออกกี่ตัววะเนี่ย ดำมาสาม หมดไป โอ้โห หมดไปสามแสน หมดไปสามแสนดำมาสาม นะฮะ เหมือนจะเกลือว่ะเฮ้ย เหมือนจะเกลือว่ะเฮ้ย สเปนฮะ อือหือ ช่วงนี้ผมก็ stream นะผม stream ใน Facebook นะครับผม ในเพจ Facebook นะฮะ ใครอยากดูก็กดไปที่ลิงก์ข้างล่างครับผม ลิงก์เพจนะฮะ stream stream PES ยี่สิบนี่แหละ แต่ stream ในเฟซนะฮะ โอเค stream มาได้ประมาณสองวันแล้ว stream ได้ stream ได้สองวันแล้วนะผม สเปนนะผม บอลดำไม่มาว่ะ บอลดำมาแล้วเบอร์ห้านะฮะ บาซ่าอีกแล้ว น่าจะเป็นบูสเกตนะครับผม เซกิโอบูสเกต มาตินโนเดนการ์ดว่ะ เด็กคนนี้ ควรดึงกลับมาได้แล้วนะผม มา สเปนนิส บอลดำเท้าซ้ายเอาว่ะ มาวะสองตัวติดอีกแล้ววะ สองตัวติดอีกแล้วนะฮะ เอาดี เอาดี นะผม ไม่เกี่ยว สองตัวติดต้องการอีกห้าตัว ต้องการบอลดำอีกห้าตัวนะฮะ ขอให้ได้ ขอให้โดน อือหือบอลเงินรอบนี้ สเปนครับผม บอลเงินอีกแล้ว บอลเงินอีกแล้ว แหม ดำมาห้าตัว ดำมาห้าตัว งบหนึ่งล้าน สเปน ฟูบาซ่า ฟูมาดริด แต่บาซ่าออกมาแค่สามสี่ตัวเองมั้ง โอเค มันไม่มีลีกอื่นเลยหรือไงวะ น่าจะไม่มีลีกอื่น น่าจะเป็นสเปนทั้งหมดเลยวะ สเปนทั้งสามร้อยคนเลยวะนี่ ถึงหรอวะ ตั้งแต่สเปนถึงสามร้อยหรอวะ อือหือ เบอร์สิบห้า ใครอะ บาร์เบเด้ นะผม บาร์เบเด้ คนนี้ คนนี้เกิดแน่ บาร์เบเด้เกิดแน่ๆ ผมว่านะ แทนลูก้าโมริช คนนี้เกิดแน่ๆ ดังเปี้ยงป้างแน่นอน นะฮะ มา สเปนฮะ อือหือ เบอร์ยี่สิบ โซซิดัดล่ะ โอเค ลูคัส บาร์เกรต ยอเรนตี้ นาโช ดำมาห้าตัววะ ต้องการอีกห้าตัว เมสซี่ยังไม่ออกเลยนะผม โอ้โห ทำไมรู้สึกว่าเหมือนว่ามันจะเกลือวะ ทุกคน ทำไมรู้สึกว่าเหมือนว่ามันจะเกลือวะ สเปนฮะ โอ้โห บอลทองอีกแล้ว เหมือนจะเกลือเลยวะ เหมือนจะเกลือเลยวะ นะฮะ ห้าตัวเหลือเงินสี่แสน โอ้โห เหมือนจะเกลือวะ ไม่เอาน่า <laughs> ไม่เกลือดิ ต้องไม่เกลือดิ โอ้โห บอลทองอีกแล้ว ทองมาเยอะเหมือนกันนะ บอลดำไม่ออกเลยวะ บอกออกมาแค่ห้างบหนึ่งล้าน เออ <laughs> เออว่ะ น้อยเกินบางที โอ้โห บอลทองทั้งนั้นอะ สวยแล้ว ผมว่าเกลือแน่นอน เกลือแน่นอนนะผม น่าจะ น่าจะเกลือแน่นอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนี่ฮะ ผมว่านะ โอกาสเกลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่ะ โอ้โห บอลดำไม่มาเลย เอาจริง บอลดำไม่มาเลย เหลืองบสามแสนหก โอ้โห เกลือจัดจัด โอ้โห ต้องการอีกห้าตัว ห้าตัวเยอะเลยนะ สามแสน โอ้โห ยากว่ะ ยาก ไม่ได้บอลดำเลยสักตัว ยากจริง คุณไม่ หงุดหงิดแล้วนะ หงุดหงิดแล้วนะ แม่งเปิดจากอัน แม่งเปิด ทุย เปิดอันไหนแม่งก็จะเกลือทั้งนั้นเลยหรือเปล่าวะเนี่ย ไอคอนิกก็เกลือ บล็อกดอกก็เกลือ โอ้โห อือหือ ทองอีกแล้ว มันจะไม่ให้กูคุ้มเลยหรือไง ให้กูหน่อยก็ดีนะ ไอคอนิกไม่ได้ก็ให้บล็อกดอก็ยังดีอะนะผม ไม่งั้นนี้ทั้งสองเอาไปหมดนะผม นะเกลือทั้งนั้นอะ ดำห้าตัวเอาไปทำอะไรวะ งบตั้งล้านหนึ่งไอ้เวน อื้อหือ มาสักที เท้าขวา เบอร์สี่ รากิติดเหรอ อิวารากิติดครับผม ต้องการอีกสี่ตัว เชี่ยเหอะ เงินสองแสนอีกสี่ตัว บ้าแล้ว ต้องได้สี่ตัวติดอะถ้างั้นอะ สี่ตัวติดก็หนึ่งแสนอะเฮ้ย มาว่ะ เบอร์ เบอร์ เบอร์สิบ เบอร์สิบ โอ้โห เมสซี่ อื้อหื <laughs> พอมันจะมานะ แหม เมสซี่มาเลยว่ะ โอ้โห เมสซี่แต่ก็ต้องการอีกสามตัวนะผม ต้องการอีกสามตัว อีกสองตัวก็ได้ อีกสองตัวก็ได้นะผม เพราะว่าเพราะว่าได้เมสซี่มาแล้ว เมสซี่ก็น่าจะ น่าจะดีสุดอะเพราะว่านะตอนนั้นแหละ ขออีกสองตัว โอ้โหสามตัวติด เชี่ย เหมือนมันได้ยินเนี่ยทุกคน เหมือนไม่ได้ยินผมพูดอะ <laughs> เหมือนไม่ได้ยินผมพูดอะนะผม ให้มาสามตัวติดนะฮะ อิสโกวารากอนนะผม ให้มาสามตัวติด ไม่เหมือนได้ยินกูพูดเลยวะ นะ โอ้โหอีกสองตัวไปคนนี้ไป อีกสองตัวไป ได้ยิน ได้ยินจริงๆป่าวะ นะฮะบ่นปุ๊บได้มาสามตัวติดเลย อืมนึกว่าจะสี่ตัวติดนะฮะ เบอร์ยี่สิบสี่ มาเรโนดีอาร์ต โอเค จะสองแสนต้องการอีกสองตัว สองแสนต้องการอีกสองตัว มาสเปนฮะ อือหือ เอาแล้ว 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 มีทองอยู่ห้าร้อย ไม่เปิดดีกว่า ทองเปิดไอคอนิกดีกว่า เผื่อนฟุกได้ขึ้นมาเนี่ยเจียมเลยนะ สเปนนะผม อือหือ เอาเร็วว่ะ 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 ต้องการสองตัวติด โคนามิ กูต้องการสองตัวติด จัดมา จัดมาเดี๋ยวนี้ สองตัวติด โอ้โห เฮ้ย มาแค่แปดเองอะ มาแค่แปดตัวเองอะ น้อยไปนะแปดตัวน่ะ ต้องมาแล้วรอบนี้ต้องมา รอบนี้รอบหน้าต้องมาอย่างละตัว สวยเบอร์เก้านะผม ดิโก้คอสตาหรือเปล่า หรือว่าซาอูล หรือว่าใคร โมราต้าบอลดำเหรอ เพิ่งรู้ว่าโมราต้าขึ้นบอลดำแล้ว โมราต้า ต้องการอีกหนึ่งตัว ขอหนึ่งตัวคนนี้ ขอหนึ่งตัว พอเลย จบเลย สบายใจเลย อี พี นี้ ขออีกหนึ่งตัว สวยงาม ไม่เกลือครับผม โอ้โห เบอร์สิบเอ็ด การ์เรตบิลครับผม ไม่เกลือเว้ยเฮ้ย <laughs> ตอนแรกเหมือนจะเกลือ พอบ่นปุ๊บแม่งให้ยำให้มายับยับเลยนะผม ไม่เกลือเว้ยเฮ้ย แล้วก็เหลือเงินแปดหมื่นเว้ยเฮ้ย ได้สามครั้งเว้ยเฮ้ย <laughs> ไม่เกลือแล้วทุกคน ไม่เกลือแล้ว คืนทุนนะฮะ ไม่เกลือแล้ว แหม นึกว่าจะโดนเล่นซะแล้ว โอเค แต่ iconic นี่เกลือทุกรอบผมเปิดอะ จริงเกลือทุกรอบเลย รอลุ้นวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นทีมไหน ถ้าเป็นทีมที่เป็นนักเตะแบบ ที่ผมอยากได้มันก็เปิดแหละนะฮะ อย่างเช่นเบคแฮมอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่ได้เลย เป็นตัวหนึ่งเลยที่ผมอยากได้นะฮะเบคแฮม แล้วก็มีใครอีกอะ น่าจะมีคนเดียวแล้วก็พวกมาดริดอะคาร์ลอสอย่างเงี้ยกูตี นะครับผม โอ้โหเบอร์ห้า น่าจะหมดยังหมดแล้วครับผม หมดแล้วได้มาสิบตัว นะฮะได้เมสซี่มาด้วยนะครับผมเปิด iconic เล่นดีกว่ามั้ง นะฮะดีมาโดน่าก็ยังไม่ได้เปิด มามีห้าร้อยเหรียญห้าร้อยทอง ไอดีนี้ ห้าร้อยทอง อิตาลี อือหืออิซินเย่ว่ะ ได้บอลดำเลยว่ะ ถ้าเปิดสี่ร้อยห้าร้อยได้ iconic นะเกินไปคุณมิ <laughs> โอ้โหข้ามเลยอย่างเงี้ย หมดไอดีนี้เกลี้ยง หมดทั้งเงินหมดทั้งทอง นะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปั๊มปั๊มใหม่ จี พี วานาดุมวะ ส่งร้อยสุดท้าย ไม่ได้หรอกยากนะผม ยากยากอยู่ สเปน <laughs> เชียร์ไปไปอิตาลีแค่รอบเดียวนะฮะ จบแล้วนะฮะ น่าจะมี limit นะอันนี้มัน unlimit ว่ะ unlimit มันเปิดเท่าไหร่ก็ได้มันอยู่ที่ดวงอะ ถ้ามันมี limit เหมือน Box Draw นะมันจะดีมากเลยนะ Iconic Moment อะ แต่นี่มัน unlimit ว่ะ unlimit เกลือก็หมดเป็นหมื่นอะ <laughs> นะผมหมดเป็นหมื่นอะเอาจริงนะฮะ unlimit นะเพราะน่าจะมี limit มั่งอะนะผมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบสิบครั้งได้มาหนึ่งตัวแน่ๆอะไรเงี้ย สิบครั้งหนึ่งตัวแน่ๆแหละแต่ตัวไหนไม่รู้อะไรเงี้ย ยี่สิบครั้งสองตัวก็มีสิทธิ์อาจได้ตัวซ้ำอะไรเงี้ยก็ได้นะผม มันอาจอย่างนั้นมันน่าจะดีกว่านะผมว่า น่าจะทำให้หน้าเปิดมากกว่านี้นะครับผม คือการันตีเลยว่าสิบครั้งได้หนึ่งตัวแน่นอนอะไรเงี้ย มันจะมันจะน่าเปิดสุดๆนะผม <laughs> อันนี้แม่งสิบครั้งยี่สิบครั้งหมดเป็นหมื่นบางทีได้โอ้ นะผมมันก็เลยดู fail fail ไงไม่รู้แพ็คเนี้ย นะผม รอแค่ box draw เท่านั้นอะ <laughs> ทุกคนมาเชื่อเลยว่ารอแค่ box draw นะ box draw ตำนานมาเมื่อไหร่แม่งเปิดกันยับอะคอยดู <laughs> โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.